อ่ะ นี่
เอาผมนั่น
สาธุมาสองตนเนาะ
มา
เห็นไหม
มา
ต้นไหนอาวุโสเนี่ย ตนนี้ก็ได้เนาะ ใส่ปัจจัยก่อนนะสา
มาโสมาแก่นะกับคนปีละ
ปัจจัยก่อน
มันใส่ผ้าสีนี้มันเลยสีเท่าไปได้
ใส่ปัจจัยก่อน กล้วยนี้ให้ตนอาวุโสอ่ะ อ่าตนอาวุโสนะฮะ <laughs> ตนอาวุโสนะ อ่า อ่าตนอาวุโส ฮะ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติฆายุโกภวะ ธนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุ
ฉันมาเกียบพื้นไปดูแม่
นะจ้ะมันผู้นี้เขาจะเอาไปสองสายควบกันเนี่ยเอาบอกเขาหมดแล้วแล้วคนเรื่องว่าอีดูหนังสายแล้วมันเข้าเข้าแบบ
อืม อืม เออ